ลูกสาว เพชรอุดรจูเนียร์ครับพี่น้อง น้ำเชื้อชุดนี้ที่ผสมไปได้แต่ลูกสาว กับแม่เรนูนะครับ เบิ่งลักษณะลูกเพิ่นโลดครับพี่น้องสุดยอด หน้าตาดี ขี้มึน ผลงานเจ้าเพชรอุดรจูเนียร์นะครับ ของโชควาสนาฟาร์ม น้ำเชื้อชุดแรกนะครับ ที่ผมเอามาลองเก็บสะสมไว้ผสมนะครับ ให้ตัวแม่หลายครับ น้ำเชื้อชุดนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดสนใจ จะเอาไปพัฒนานะครับ ขี้มึน ลูกสาวเพชรอุดรจูเนียร์กับแม่เขาเล่บ้านๆนะครับ ของโชควาสนาฟาร์ม ลักษณะหน้าตานะครับ แข้งขาก็ถือว่าโอเคนะครับ แม่เพิ่นก็บ้านๆเขาเล่อีกนี่นะครับ แม่เพิ่นแม่เขาเล่นะครับ นี่ก็คือลูกเพิ่นนะครับ ได้ตัวเมียด้วยนะครับ สมทีเดียวติดเลยนะครับ เพชรอุดรจูเนียร์น้ำเชื้อชุดแรกๆนะครับ ลักษณะแผงหลังนะครับ ถือว่าเด่นนะครับ หนานะครับ ก็รอชมตอนช่วงประมาณสองเดือนถึงหกเดือนอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ได้ตัวแม่พร้อมนะครับ เพชรอุดรจูเนียร์
ไม่โดเขาสูตรงาม
ลูกสาวเพชรอุดรจูเนียร์
กำลังว่าสิลงไปหาสิลงไปห้องก็เอา